สวัสดีค่ะ โค้ชพี่ออมนะคะ วันนี้เรามาพบกันดึกๆนะคะ ดึกๆ เพราะว่ากว่าเราจะเสร็จภารกิจ เออส่วนตัวแล้วก็ส่วนตัวไม่เท่าไหร่หรอก น่าจะเป็นภารกิจชุมชนมากกว่า ภารกิจของนะคะ ในครอบครัวนี่แหละของพ่อแม่เราเนาะแม่เรา เออโทษทีค่ะ เสียงเบาไหมนะ เพราะมันดึกแล้วเนาะเอ่อวันนี้เราจะมาแชร์ประสบการณ์นะคะ ส่วนตัวเพื่อเป็นวิทยาทานนะคะ กับทุกท่านนะคะที่เข้ามาฟังคลิปนี้แล้วหรือบังเอิญผ่านมาเจอคลิปนี้หรือว่าตั้งใจก็แล้วแต่นะคะ มันก็จะเป็นการแชร์ประสบการณ์เรื่องราวที่เราเคยประสบพบผ่านมาทั้งในอดีต แล้วก็จากคนรอบข้าง จากคนรู้จัก จากเรื่องเล่าของบางคน หรืออาจจะเป็นเหตุการณ์ปัจจุบันบางส่วนนะคะ จะน้อยจะมากนะคะ แล้วแต่เนาะ วันนี้เราก็จะมาพูดกันแบบในวิวแบบกันเองนะคะ แล้วก็สภาพแวดล้อมก็เรียวๆนะคะ ไม่มีอะไรที่ตกแต่งให้มันสวยงามฮารุฮาลา <laughs> มันเป็นสไตล์ของเรานะคะ โอเค เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ ขอนั่งขอปูปูอ่ะนะคะหลายคนที่เข้ามาติดตามในคลิปช่องนี้นะคะ ก็อาจจะสงสัยว่า เอ๊ะ เราคือใคร เรามาจากไหน หรืออะไร เราก็จะไม่เล่านะคะ <laughs> พูดเกริ่นมาซะยืดยาว คิดว่าจะบอกนะคะ เดี๋ยวค่อยติดตามไปเรื่อยๆค่ะ เดี๋ยวก็รู้นะคะ เดี๋ยวก็รู้ว่าเราคือใคร เราก็คือคนธรรมดาคนหนึ่งนะคะ ก็คือโค้ชคนหนึ่งนะคะ ที่อาจจะมีประสบการณ์เกี่ยวกับผู้คนนะคะ แล้วก็มีประสบการณ์เกี่ยวกับความคิดความรู้สึกนะคะ การแสดงออกการ action ของคนรอบตัว ของคนรู้จักของอดีต คนรู้จักของ อ่า emotion เรื่องความรักต่างๆนะคะ ที่มาแชร์เพื่อเป็นประสบการณ์ เพื่อเป็นคำแนะนำ เพื่อเป็นใบเบิกทาง หรือคุณจะบอกว่ามันเป็นคำแนะนำที่เป็นแรงบันดาลใจให้คนที่ประสบปัญหาเหตุการณ์คล้ายๆกันกับโค้ชหรือสิ่งที่โค้ชได้แชร์มันใกล้เคียงกัน แล้วคุณสามารถเอาไปแก้ปัญหาของคุณได้ มันก็จะเป็นเป้าประสงค์ของช่องเรานะคะวันนี้นะคะมันก็เป็นเรื่องของความรู้สึกนะคะ เป็นเรื่องของความรู้สึกบ้างนะคะ คุณเคยไหมว่ามีคนเคยบอกสอนเรานะคะ อาจจะมีพ่อแม่ผู้ใหญ่ผู้ปกครองหรืออะไรก็แล้วแต่ เขาสอนเรามาตั้งแต่เด็กว่าให้เราเป็นคนที่ เอ่อทำแต่ความดีนะคะ หลายครอบครัวก็จะสอนแบบนี้แหละนะคะ ทำแต่ความดีละเว้นความชั่วในทุกๆด้าน ไม่ว่าจะเป็นความคิด เขาอาจจะไม่ได้ลงรายละเอียดขนาดนั้น แต่เขา เขาก็จะบอกเราว่าแบบนี้คือชั่ว แบบนี้คือดี เขาก็จะแยกให้เราในตอนที่เราไม่รู้เรื่อง เรายังไม่มีประสบการณ์ เรายังไม่มี วุฒิภาวะ ทางความคิดมากพอนะคะ เมื่อเวลาผ่านไป เราก็ได้เรียนรู้กับคนที่อยู่ใน วัยเดียวกับเรานะคะ เพื่อนฝูง เราได้เรียนรู้คนที่มีวัยที่สูงกว่าเรา เราได้ทำงานใน สิ่งที่โชคชะตาขีดให้เราทำ ทั้งที่เราก็ไม่ได้ชอบทำนะคะ หลายคน อาจจะ ต้องเลือกทำงานที่ตรงสาขานะคะ หลายคนไม่ได้ทำงานในสาขาที่เรียนมา ซึ่งเป็นเรื่องปกตินะคะ สมัยนี้มัน มันไม่ มันไม่ใช่เรื่องแปลกนะคะ หลายคนนะคะ จบโทจบเอกมาขายก๋วยตงก๋วยเตี๋ยว มาเป็นยูทูบเบอร์ มาเป็นนักพูด อ่า มาเป็นนักเขียน แต่จริงๆเรียนบริหารมา อะไรอย่างเงี้ย สมมุตินะคะ สมมุติยกตัวอย่าง แต่วันนี้เราจะไม่พูดเรื่องหนักหน่วงขนาดนั้นนะคะ เราก็จะพูดกันว่าการที่เราเป็นคนดีนะคะ มันจะมีคำพูดอยู่คำหนึ่งที่เราก็ได้ยินผ่าน สื่อออนไลน์ สื่อโซเชียลมากมาย ที่มีคนแชร์กันมา เราก็ไม่รู้ว่าต้นตอความเป็นจริงมันคือมาจากใครนะคะ เขาบอกว่าทำดีต้องให้ถูกคน ทำดีต้องให้ถูกที่ ทำดีต้องให้ถูกเวลา ทำดีให้ถูกคน คือการทำดี แล้วคนนั้นก็อาจจะต้อง เห็นในคุณค่าและความดีของคุณ มันน่าจะเป็นความหมายแบบนี้นะคะ